กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมาช่วงดึกนะครับ FC นะฮะเช้ามั่งดึกบ้างนะครับผม สลับกันไปนะครับ FC นะฮะ เนื่องจากว่านั่นแหละผมมีภารกิจนะฮะอย่างที่บอกไปนะช่วงนี้ก็ สลับกัน เปลี่ยนกันเฝ้าคุณแม่นะครับผ่าตัดใหญ่นะอยู่โรงพยาบาลนะผ่า3อย่างเลยนะ <laughs> โอ้นะครับผมยิ่งไม่ใช่เรื่องขำนะให้ผมจะหัวเราะทำไมนะฮะแม่ก็นอน เรียกว่า <laughs> ป่วยอยู่โรงพยาบาลนะฮะแต่ไม่รู้จะทำอารมณ์ยังไงนะฮะ FC อ่ะมาดู อันนี้กันดีกว่านะครับ พระนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ใหม่ทั้งนั้นเลยวันนี้นะครับ FC นะฮะนัดสายรอเก่านะครับนัดสายรอเก่านะฮะเหมากันมานะครับ FC นะครับเหมากันมาหลายองค์เลยเยอะเลยเพราะว่า เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาจะออกสนามออกโน่นนี่นั่นนะครับวันนี้เขาก็มีงานประกวดกันที่ไหนฮะที่ไกลๆเลยก็ต้องโน่น ไออะไรนะ อิมพีเรียลสำโรงปราจีนบุรีมีสุพรรณนะครับนะฮะผมไม่ได้เอาไหนเลยนะฮะอยู่บ้านนะซื้อพระเขานะครับผมอ่ะ1 2 3 4 6 7 9ใหม่หมดนะผมพยายามทบทวนว่าผมเอาของใหม่กลัวจะหลงเอาของเก่ามานะแต่พูดว่าของใหม่ก็คือทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ9รายการนะครับ FC นะสายรอเก่าทั้งนั้นเลยนะมีสมเด็จอยู่องค์หนึ่งนะฮะโดดเด่นเลยนะเห็นเนื้อเก่าๆเน่าๆดีนะ เนื้อ เนี่ยครับ เนี่ยไม่รู้พิมพ์อะไรยังไงนะครับ FC นะ นานๆจะเอาแบบ จะได้แบบว่านานๆมาสักทีหนึ่งนะครับ FC ฮะเนี่ย สมเด็จนะนี่ เนื้อดูเนื้อเก่าๆเนื้อดูเขาเรียกว่าเนื้อเน่าๆอ่ะแบบนี้นะครับผม นะ เอา แค่รักแค่ชอบกันนะฮะพระสมเด็จเนี่ย นะ ดูใครดูมีมุมมีทาง มองดูเรียกว่า ดูดีดูชอบก็ว่ากันไปนะครับ FC เนี่ยฮะ ก็เปิดที่ 3,000 นะ สมเด็จองค์นี้นะครับผมนะฮะเปิดที่ 3,000 บาทนะ ชอบใจก็ คุยราคาต่อรองกันได้นะครับ FC นะฮะ เนื้อขาวเป็นงาช้างเลยนะฮะ แต่มีคราบไข่นะ เหมือนเขาใช้มานะครับ FC นะ จากนั้นก็มาดู พระสังกัจจายนะ เหมือนกับพระราชการเลยนะไม่รู้เกจิไหนยังไงนะ ผิวก็เกาเก็บเลยแบบนี้นะครับผม นะฮะ พระสังกัจจายนี่เม็ดประสบคมมากนะครับ เก่านะครับไม่รู้ที่แล้วฮะ ก็เจ้าของตีเป็น อะไรอะ พระราชการนะครับผม นะฮะแต่ผิวพระเขาก็ได้นะผิวพระตีเป็นผิวพระราชการอะไรเงี้ยนะฮะ เก่านะครับผมเก่าแน่นะ แต่เราก็ไม่รู้จะตีลงที่ไหนนะครับนี่ นะ เอาขายความเก่านะเอา 3,000 นะครับ FC นะเอา 3,000 นะครับ มีทางก็ว่ากันนะครับผม นะฮะ ถัดมาหลวงพ่อดื่มนะครับผม อันนี้น่าเขาเรียกว่าพิมพ์คอตึงนะเจ้าของเขาบอกนะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะฮะ นี่ฮะหนาๆเลยนะครับด้านข้างแต่งสวย นะครับนี่แต่งสวยๆเลยนะครับ วันนี้ผมเหมามาได้หลายองค์แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นหล่อโบราณเป็นหลวงพ่อเงินนี่แหละ นะครับ FC นะฮะ นี่เขาแต่งสวยนะแต่งนี่ฮะ ร้อยเลยนะแล้วก็ฐานเนี่ยดูนะโอ้ มีจานด้วยนะครับมีจานด้วยนะฮะเนี่ย นะ หลวงพ่อเดิมพิมพ์ คอตึงพระเขาคมนะสภาพใช้แต่ก็ยังคมอยู่นะ เม็ดตรงเม็ดตานะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเอา 3,000 นะครับผม เปิดกันเบาๆนะฮะเอาตามต้นทุนนะครับผมแต่ก่อนอย่างเงี้ยพอเดิมเนี่ยผมต้องเปิด 7-8,000 นะเพราะว่าเราอาจจะต้องซื้อมา 3,000 4,000 เปิด 7-8,000 แค่ตอนมา 4,000 5,000 ก็โดนนะฮะแต่อันนี้เหมารวมๆกันมานะครับ FC นะฮะ มาที่ พญาเต่าเรือนนะครับเต่านี้ผมซื้อมาได้ ทั้งหมด ประมาณ เกือบ10 ตัวนะครับเหมาสายหล่อเก่าท่านนี้มานะครับผม นี่ฮะ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่มีขานะครับมีขานะครับ นะ ผิวอย่างนี้ก็บอกไม่ต้องอะไรกันมากเลยนะเป็นอะไรที่แพ้ดูง่ายเก่าเก็บนะผิวดำอมน้ำตาลนะ ผิวเนี่ยเหมือนกรุ หลวงพ่อเงินกรุวัดขวางกรุวัดพนมรอกอะไรพวกนี้นะพระกุเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยนะครับผมนะ นี่ก็อาจจะเป็นกรุก็ได้นะนี่ผมเหมา มาไม่รู้หมดหรือเปล่านะแต่คือที่เขาเอามา นัดที่เขามาดูเนี่ยผมเหมาหมดเลยนะครับผมขายก็ได้เรื่อยๆนะสำหรับพญาเต่าเรือนนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนี่ นะ สวยสมบูรณ์นะครับพิมพ์นี้รู้สึกจะมีอยู่3ตัวนะ3องค์นะครับผมสวยมากนะเอา 3,000 นะครับพญาเต่าเรือนนะครับผม พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ 3,000 นะฮะ นี่ หายากเลยแบบนี้นะผิวเขาเรียกว่าผิวออกแดงจำปาเลยนะครับผมนะฮะผิวออกแดงจำปาเลยนะฮะคุณก็เรียกผิวมันเทศผิวมะขามเปียกนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 5 6 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 13/12 12/13อะไรประมาณนี้นะครับ FC นะอันนี้กระดองปั้นนะครับผมได้มาองค์เดียวนะฮะ พิมพ์เนี่ยคือเต่าเนี่ย เวลาเราเจอพิมพ์เนี่ยเขาจะปั้นแบบว่าเรียกว่าตัวต่อตัวนะครับ มีพิมพ์ปั้นกับพิมพ์หล่ออะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับเนี่ย อันนี้คือพิมพ์ปั้นนะครับผมพญาเต่าเรือนพิมพ์ปั้นนะฮะ ไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆนะฮะฟอร์มแบบนี้นะครับ FC นะ ได้มาองค์เดียวสำหรับพิมพ์นี้นะครับนอกนั้นก็เป็นพิมพ์แบบ เขาเรียกว่า ผมไม่ได้เอามาให้ดูเยอะนะเดี๋ยวจะตกใจกันนะก็ทยอยเอามาออกมาทีละตัวแล้วกันนะครับสำหรับพญาเต่าเรือนนะครับ นี่ นะ วางเยอะก็ล้นเฟรมนะครับผมนะฮะ อันนี้เรียกว่าผิวมันเทศเลยนะครับผิวมันเทศนะฮะ ผิวมันเทศผิวมะขามเปียกผิวแดงจำปานะครับผม น่ารักน่าใช้นะครับผม นี่อยู่ในมือเซียนนะเจอพร้อมอย่างนี้นะเปิดกันเรียกว่า 50,000 60,000 80,000 แสนนะครับผม นะฮะเนี่ยฟอร์มเนี้ย ครับ องค์นี้ ผมขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทนะ 4,000 บาทนะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแพ้ดูง่ายๆนะครับแพ้ดูง่ายๆเลยนะฮะราคานี้ก็ซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะครับผมแต่เอาการันตีกันเนี่ยผม ขอ 50,000 แล้วกันตัวนี้นะครับ ต้องการให้การันตีนะใหญ่ๆล่ำๆอย่างนี้นะครับผม 4,000 นะครับตัวนี้ มีตัวเดียวนะฟอร์มนี้มีตัวเดียวนะครับผมที่เหลือก็เป็นกระดองแบบ กดๆหมดเลยนะผมชอบกระดองปั้นนะจะเห็นแล้วก็ต้องซื้อมารวมๆหมดนะครับ FC นะ เดี๋ยวทยอยนั่นกันหรือว่าใครจะดูก็เดี๋ยวหลังไมค์ดูกันได้นะครับสำหรับเต่านะครับผม นะฮะ ถัดมานะครับไปดู ท่ามะไฟโอ้โหพิมพ์ใหญ่นะจีวรหางนะครับผมนี่ ผิวออกก็เรียกว่าเหมือนผิวกุอีกแล้วนะหลวงพ่อเงินกรุท่ามะไฟนานๆจะเจอหน้านี้พิมพ์นี้นะครับแล้วดูด้านข้างนะโอ้โหเป็นไงล่ะ FC นะ ปกติเราจะเจอแบบฟอร์มแบบไม่ใช่ฟอร์มอย่างเงี้ย นะ FC นะจะแบบ ด้านข้างจะไม่ใหญ่จะไม่ล่ำแบบนี้ นะครับด้านข้างจะไม่ใหญ่ไม่ล่ำแบบนี้นะครับนี่ฮะแล้วบรรจุกิ่งด้วยนะครับแล้วอุดนะดูตะไบนะฮะ ตะไบแบบ โบราณมากเลยมั่วๆเลยนะแล้วอุดกิ่งนะ เหมือนจะอุดด้วยเงินด้วยนะครับเนี่ยมีกิ่งนะฮะเรียกว่าพิเศษเลยนะจัดสร้างกันแบบน่าจะ กรรมการนะฮะน่าจะนะต้องพิเศษอะนะครับแบบนี้ นะครับเนี่ยอุดเงินนะครับผม น่ารักเลยนะครับผม แท้ดูง่ายอีกแล้วนะครับฟอร์มนี้นะครับ FC นะฮะ ผิวออกน้ำตาลนะครับผมนี่ฮะ จีวรห่างนะ เนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็เล่นกันเป็นสากลแล้วนะครับผมผ้ามะไฟนะครับผมนี่ได้ตรงความใหญ่ความล่ำนะครับ FC นะ ถ้าไม่ได้เหมามาเนี่ยนะผมก็ต้องเปิด 15,000 20,000 นะตรงนี้นะครับผม นะ ผ้ามะไฟนะครับผมฟอร์มนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงิน อันนี้ผมดูเป็นพิมพ์ขี้ตากรุเจดีนะครับ FC นะแต่เขาหล่อคลาสสิกไง หล่อไม่สวยแต่คลาสสิก ซื้อมาเพราะความชอบความคลาสสิกเลยนี่นะครับเหมือนกับมีเนื้อเกินนะแปะอยู่ตรงหน้าอกนะครับดูวิกุนี่ดูใต้ฐานนะเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะ กุเจดีเนี่ยนะครับผม ได้มาหลายองค์นะกุเจดีเนี่ยเพราะเวลาไม่มีเนี่ยโอ้โห FC ถามกันแล้วผมจะบอกว่า มีเก๊นะฮะมีเคแล้วนะครับผมนะเนื้อไม่เก่าพิมพ์ไม่ ชัดไม่นั่นนี่นะครับผม นะฮะ แล้วคือ ราคาเขาเรียกว่า ยังไม่แรงมากด้วยนะครับผมตอนนี้เก็บกันนี่ต้องเก็บแบบจะแท้ดูง่ายๆนะครับผมอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายๆดูจีวรคมนะฮะนี่ฮะดูหน้าตาดู คมชัดลึกนะครับผมจีวรเนี่ยแต่นี่เขาได้ตรงความหล่อคลาสสิกนะครับ FC นะแล้วเนื้อหานี่แค่ดูง่ายเลยนะเนี่ยดูคาบบงคาบเบ้ายังมีอยู่เลยนะครับผม คาบเบ้าดินไทยนะครับผม สุดคลาสสิกนะองค์นี้นะครับผม สุดคลาสสิกเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายกรุเจดีย์นะครับผม นะนี่ ใต้ฐานนะครับเอกลักษณ์นะครับผม องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทนะครับ FC นะ 4,000 บาทฟอร์มแบบนี้หายากนะ นี่จัดชัดเจนเลยนะครับผม นะ ยากนะครับ ถัดมานะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะ ไม่ต่อโค้ดนะครับผมโอ้โห สวยคมเนื้อแห้งแกะนะครับผม นี่นะฮะ นะครับบงคาเบ้าเดิมๆเลยนะครับ เนี่ย ต่อนานเลยนะกว่าจะได้มานะครับองค์นี้นะไม่ได้ชุด เหมานะไม่ได้เหมามาชุดรวมนะครับผมเนี่ย ไม่มีโค้ดนะครับผมเขาเรียกว่าหน้าเสาห้าหรือเปล่าแบบนี้นะครับผม สวยเดิมน่ารักนะครับผม สวยเดิมน่ารักนะพลิกมาใต้ฐานนี่นะ แท้ดูง่ายแท้ดูง่ายเลยนะเจอใต้ฐานแบบนี้นะครับนี่ นะ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับอินโดจีน2485นะครับ นี่ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ นะฟิตมานั่นหน่อยนะ ขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะ 5,000 บาทนะครับ ถัดมานะฮะสุดท้ายอย่างน่าจะสุดท้ายแล้วนะครับนี่นะ อันนี้ซื้อแยกย่อยมาแพงสุดเลยนะครับเนื่องจากว่า เขาเรียกว่า หน้าใหม่ของวงการเลยนะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะ นี่ ถักลวดของใช้นะครับถักลวดของใช้นะครับผม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย ชอบแล้วก็ต้องฟิตนะครับผม ชอบแล้วก็ต้องฟิตนะครับผม มีสร้อยสังวานด้วยนะครับ นะ เปิดเท่าไหร่ดีเนี่ยนะครับ FC นะ ปกติก็ต้องเปิดกันหลักหมื่นแหละนะครับ FC แบบเนี้ยนะครับผม เอาเท่าไหร่ดีตามสภาพเศรษฐกิจนะ FC ก็บ่นๆกันนะครับผมเปิดเอากำไรกันบางๆนะครับ FC นะ ขออนุญาตเปิดที่ 7,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะองค์นี้นะครับผม นะฮะพิมพ์กีตาสี่ชายวัดบางคลานนะครับ เอาแบบการันตีกันเลยก็เอาไป 3.5 ล้านนะครับผมนะ แต่ถ้าเอาซื้อกันง่ายขายกันจบนะเปิดที่ 7,000 บาทนะครับผม 7,000 บาทนะครับ นะฮะ นี่ เนื้อเขียวมากนะครับ FC นะฮะ ก็เนี่ย9รายการประมาณนี้นะครับ FC นะแก้คิดถึงกันนะครับผม สลับกันนะฮะดึกบ้าง กลางวันบ้างนะครับ FC นะเพื่อไม่ใช่แบบ FC จะได้ไม่เหงา นะฮะแล้วก็ อาจจะมีเว้นบ้างนะหยุดเว้นไปบ้างนะครับ FC นะฮะ นั่นแหละฮะเนื่องจากภารกิจนะครับผม บางทีก็พระหมดบ้างอะไรบ้างนะครับ FC นะบางทีผมอาจจะแบบ ทำคลิปดูแบบเหมือนไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยสนุกเหมือนแต่ก่อนนะก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ FC นะฮะตอนนี้ก็ มันก็เนาะ <laughs> เอาเป็นว่า ตอนนี้โฟกัสที่การขายพระไปก่อนนะครับ FC นะฮะก็ต้องกราบขออภัย FC ทุกท่านนะครับผมบางทีไม่มีคลิปไอ้โน่นไอ้นี่มา ก็เรียกร้องกันมานะคลิปสัมภาษณ์คลิปถ่ายตะลงตลาดนะครับผมนะ มันละเหี่ยใจหลายอย่าง <laughs> FC นะครับตอนนี้เน้นแบบหารายได้ขายพระก่อนแล้วกันนะครับ FC ชมกันเพลินๆนะครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ หรือว่า add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้นะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ผมปักหมุดไว้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ